สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไอจะพามาชม Majesty ค่ะ ที่จอดโชว์อยู่ทางนี้นะคะ จะเป็นสีขาว2ค่ะ แล้วก็เป็นสีดำ2นะคะ รายละเอียดตัวรถแต่ละคันนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนอยากชมนะคะเดี๋ยวไอพาไปชมแต่ละคันกันค่ะ มาเริ่มกันที่คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น 2.8 ตัว Grand นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเราไปชมกันค่ะ ทะเบียนตัวนี้นะคะ จะเป็นป้ายขาวทะเบียนนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อท่านคันนี้ไปนะคะ แล้วก็ตัวล้อลอยนะคะ ก็จะได้ล้อลอยลายนี้เลยนะคะ กุญแจจะเป็น smart keyless นะคะ สามารถใส่กุญแจในกระเป๋าได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในนะคะคันนี้จะเป็นสีดำค่ะ โดยที่ว่าคันนี้ลูกค้าท่านเดิมนะคะ เขาได้ทำการตัดตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถพับลงได้ ปกติมันจะต้องเป็นประมาณนี้ค่ะ ไว้ตลอด แต่อันนี้ก็คือสามารถพับลงได้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ไมล์ก็อยู่ที่หลักหมื่นเช่นเดียวกันค่ะ ไมล์ไม่เยอะนะคะ ประตูจะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ลูกค้าท่านเดิมเขาได้แรปสติกเกอร์ใสนะคะ มารอบคันนะคะ เรียกได้ว่ากันรอยขนแมวหรือรอยอื่นๆ ได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะคู่หน้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือปรับเอนหรือว่าปรับเบาะได้เลยเนี่ยค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้มีเบาะนวดด้วยนะคะ มันจะเป็นคลื่นๆเดี๋ยวไอ้ลองขึ้นไปนั่งให้ชมนะ นี่ค่ะ พอนั่งไปแล้วเนี่ยค่ะ ไอจะตัวประมาณนี้นะคะ แล้วตัวเบาะจะค่อนข้างกว้างขวางสำหรับคนที่ตัวใหญ่กว่านี้นะคะ ก็สามารถนั่งได้สบายค่ะ เพราะมีที่พำนับแขนด้วยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดร้อยนี้เราก็สามารถปรับเอนได้เลย นะคะ เอนแบบกึ่งนอนได้เลยนะคะ จริงๆมันปรับเอนได้มากกว่านี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ค่ะ ลูกค้าเขาก็ติดตั้งในเรื่องของตัวหน้าจอมาเพิ่มด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของแบบว่าลูกค้าท่านใหม่ต้องติดได้เลย ก็คือคันนี้ก็คือได้เป็น option เสริมจากลูกค้าท่านเดิมเขามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคันรถกันดีกว่าค่ะ รายละเอียดในตัวรถนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะเบาะจะมีทั้งหมด 4 แถวนะคะ โดยแบ่งเป็นข้างหน้าจะนั่งได้ 3 นะคะ ข้างหลัง 2 แล้วตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งก็ 2 นะคะ แล้วด้านหลังก็อีก 4 นะคะ รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จก็คือประมาณที่นั่งโดยประมาณนะคะ ส่วนประตูท้ายคันนี้นะคะ จะติดตั้งด้วยระบบไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาเอาตัวเบาะขึ้นค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2019.20 นะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัวแกรนค่ะ เป็นปี 2020 สีขาวมุกภายในดำนะคะ ราคาสงวนอยู่ที่ 2,390,000 เท่านั้นค่ะ มาอยู่ที่ 49,000 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันต่อไปกันดีกว่านะคะ คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ ทะเบียนก็จะได้ทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นปี 19.20 เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะคะ รายละเอียดตัวรถเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวรถนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกภายในดำเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งระบบในเรื่องของตัวหน้าจอกลางมานะคะ ภายในก็จะเป็นภายในสีดำเหมือนกันค่ะ เป็นเบาะ VIP เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเบาะนวดเช่นเดียวกันค่ะ เบาะก็จะมีทั้งหมด 3 แถวค่ะ คันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 22,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,300,000 เท่านั้นเองค่ะ รับรองได้เลยว่ารถแต่ละคันกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของรายละเอียดรอบคันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมคันต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เรามาชมกันที่ทะเบียนตอนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.8 พรีเมียมเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรอบคันรถกันค่ะ คันนี้จะเป็นสีดำภายในดำนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เช่นเดียวกันค่ะ เป็นตัวพรีเมียมเป็นสีดำภายในดำนะคะ คันนี้จะสงวนราคาอยู่ที่2.3 ล้านเช่นเดียวกันค่ะไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่ 49,000 เช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าไมล์ก็หลักหมื่นกันทุกคันเลย ไมล์น้อยๆกันทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยว่าลูกค้าท่านเดิมเขาดูแลมาดีนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมของทางโตโยต้าเลยนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าป้ายแดงนะคะ ถูกกว่ามือสองซึ่งหายากมากๆนะคะสำหรับรถสมัยนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะผลิตที่ญี่ปุ่นทั้งคันนะคะ ยกเว้นแค่ตัวในเรื่องของ เครื่องเสียงที่ทำที่ไทยนะคะ ที่ติดที่ไทย นี่ค่ะ ภายในจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่หลักๆ ตัวพรีเมียมกับตัวแกรนด์นะคะ ก็จะแตกต่างกันพวกระบบประมาณ 4 ระบบเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปกันนะคะ คันนี้นะคะทะเบียนจะเป็น 787 นะคะ เชียงใหม่ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวตอนก่อนที่ลูกค้าจะรับรถรับไปเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถนำเลขมาล็อกได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ค่ะ จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็เป็นตัวภายในสีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.8 ตัวแกรนด์ค่ะ ราคาสงวนอยู่ที่ 2,390,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์คันนี้ก็เป็นไมล์หลักหมื่นเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 57,000 นะคะ ประตูเป็นประตูไฟฟ้าคู่เช่นเดียวกันค่ะ ภายในยังเอี่ยมสะอาดอยู่เลยนะคะ คันนี้ยังไม่ผ่านการแบบทำสปาภายในมาเลยนะคะ แค่ล้างทำความสะอาดพื้นฐานเองค่ะ ภายในสีครีมก็จะดูเรียบหรูไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีครีมออกขาวนิดนึงนะคะ ถ้าสีจริงก็คือดูเรียบหรูดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่ารถเป็นภายนอกสีดำใช่ไหมคะ แต่ภายในเป็นสีครีมจะทำให้รถดูสว่างมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนล้อพรีเมียมกับตัวแกรนด์จะเป็นล้อลายเดียวกันขนาดเดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่ระบบออปชั่นแค่นั้นเองค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจมองรถหารถ Majesty ค่ะ ลองมาเลือกที่นี้สิคะ เรามีให้คุณเลือกหลักมากมายหลายคัน และที่สำคัญนะคะ อันนี้ที่มาจอดอยู่ เป็นแค่จำนวนน้อยแค่ครึ่งหนึ่งที่เอามาจอดค่ะ เรามีมากกว่า 10 คันให้เลือกหากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อหาไอที่เบอร์ 087-716-5714 หรือติดต่อสตาร์ท 098-828-7118 หรือลิงก์ได้ด้านนอกนะคะ หรือกด subscribe ได้เลยค่ะถ้าไงวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ